ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้จะมา เอาชีวิตรอดในวันแรกนะครับสวัสดีครับ อ้าวไปไหนแล้วครับ สวัสดีครับ ครับ
ครับ
ครับไป ได้ตัดไม้มาคุณถิ่นอะไรหน่อยละ
โหมาเยอะว่ะ
ก็คงวันแรก ผ่านไปคืนนึงแล้วก็ หยุดก่อน เดี๋ยวแม่งอัดต่อไม่ได้
เอ้า คุณตัดไม้ไม่ได้วะ
ตรงนั้นมันเป็นเขตสปาวมันเลยตัดไม่ค่อยได้
เอ็งไปทำอะไรใต้ดันอ่ะ
ขุดถ่าน อุ้ยอย่างนี้ ปึ๊บน้ำทะลัก
มีโต๊ะครับไหม
มี
วางหน่อยดิ
ไปหนึ่งไปหนึ่ง
เอามา
อ่ะ ไอ้ไฟถึงจะแพ้กว่าตอนเนี้ย
ได้ดิ
ไฟเหรอเอ้าทำไมเรายังไม่ได้ไฟวะเอ็งให้เราอันไหนวะอันใหม่ใช่ปะ
ที่มันเป็นรูปสัตว์อ่ะ
ลูกแฟดอ๋อฟิโลแฟดอะ
เออ
อ๋อยังลืมไป มาแล้ว งั้นเราปิดเมฆก่อนละกันเพราะเมฆเราไม่ได้ใช้
จะเปิดอ่ะมันสวยอ่ะ
ลองปิดดิมันก็มีใน texture pack แล้วนะ
ไม่ไหนวะ
เอ็งลองปิดเมฆดิ
แล้วเมฆมันอยู่ในไหนอ่ะ
ก็ดูบนท้องฟ้าดิ
ไม่ใช่ที่ปิดอ่ะ
เอ็งกด Option Video Setting แล้วก็มาที่ DET อะไรไม่รู้อ่านไม่ค่อยออกไม่เก่งอังกฤษ
เออ
ปรับที่ Cloud
เออเราปรับ
เป็น Off
off อยู่แล้วเราปรับ off อยู่แล้ว
เออ ครบแล้วครับตอนนี้หินที่เราต้องการ
เอ้ยเขารู้เขาวาดได้ไงวะก้อนเมฆแบบเนี้ย
โอ้ย
ต้องฆ่าสัตว์หรือว่าพี ไม่งั้น
เดี๋ยว
อยู่ไม่รอด
เป็นวันโตครับมาดิ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บเครื่องมือหินครบแล้ว ก็ปึ๊บ วางเลย เปม
ฮะ
อ๋อเออ เอาบ้านตรงนี้เลยเหรอ
เฮ้ยดูประตูไม้ดิโคตรเหมือนอะ
อ๋อประตูนี้ในไม้แบบไม้คล้ายๆไม้หิมะ ถ่านเหลืองตรงนี้อีกเพียบเลย โอ้โอ้โอ้หิวแล้วตอนนี้
โอ้ยหิว ฆ่าสัตว์ดีกว่า
ยังไม่เจอสัตว์ให้ฆ่าเลย เอ็งฆ่าแกะเอ็งก็ได้เนื้อแกะ
ก็ใช่ไง แล้วฆ่าลาได้ปะ
ฆ่าลา ไม่มั่นใจว่ามันมีเนื้อลาด้วยเหรอวะไม่มีหรอก
เออว่าเราอาหารเนี่ยเราจะหายังไง
เราคงต้องแม่งปลูกพืชเมล็ดพืชอะ
เร็วเร็วเร็ว
ฮ่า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 
เจอทุกอันเลยโอ้ยเจอแล้วอันนึง
ทำการคาบพวกที่ขุดครับตัวครับ ขุดเลยขุดขุดขุด วางเลยเป็นวางเลย แม่งอุดยากมาก แบบนี้
ว่าได้หิวตายกันก่อนแน่เลยว่ะ
เอาไงดีวะจะเก็บของไฟกล้องแล้วก็หิวแล้วก็เดินมาไหม
เฮ้ยนั่นกระต่าย
เอ้ยเนื้อกระต่ายมีโอกาสได้นะเว้ย
เอ้ย เอ้ยกระต่ายเต็มเลย
ฆ่ามัน โอ้ถ่านเต็มเลยตรงนี้
เอ้าไม่ดับเนื้อกระต่ายอีก
เอ็งต้องฆ่าตัวกระต่ายไม่ใช่ลูกเว้ย
เออฆ่าแม่มันเลยอะ
แม่อยู่ไหนอะ
ฆ่าแล้ว วิ่งไม่ได้เลยว่ะเหลือสองรอดแล้ว
เหมือนกัน
แล้วหมูไปไหนหมดวะ
เออหมูแม่งไปไหนหมด
เอ็งได้ปรับแบบให้สัตว์เกิดเยอะๆไหม
ปรับเกิดอะปรับเกิดแล้ว คงมันไม่เกิดมั้งแถวนี้ เอาไงไป
ตายแน่เลย
ฆ่าตัวตายไหมอุ๊ยดัน กูถ่านไว้ก่อน โอ้ยเวลเราฝ่าหามา
คือนั่นอะไรอ่ะ หมู
ดูดิ
พี่ หมูเต็มเลย
เออเอาเลย
โอ้โหพี่เองเดินมาตรงที่เราตอบบล็อกดินมาดิ
เร่ง โอเค กำลังขึ้นอุ้ยหางขึ้นก่อน ไหนวะแต่ว่าดิน
ดินเราต่อมาจากตรงน้ำอ่ะ
จะมืดแล้วจ้าอุ้ยแกะเต็ม
เออแกะเอามาครับเตียงเลย
โอ้โห10 กว่าตัว
ผ่านแล้วพี่มืดแล้วมืดแล้ว
มืดแล้วมืดแล้วเราต้องสู้ครับเราเล่นอะไรมาเยอะ หลอดเดียว
ไม่กลัวเราไม่กลัว
แกะเอาเนื้อมาเอาขนมาเอาเตียงมา
แต่ประเด็นก็คือหมูเต็มเลยเนี่ยเราฆ่าไม่ไหว
เราแกะเต็มเลยเนี่ย ค้าหมดเลยเนี่ย
เออช่วยกันฆ่าไปเรื่อยๆแล้วกัน
พอแล้วยังวะ
รีบเลยมันจะมืดแล้วมันจะมืดแล้วทำไมหมูแม่งไม่มีสีเดียวกันอ่ะ
โอ๊ย เออใช่หมูมันไม่ฝีเดียวกันนะเว้ย
ก็ถือว่าดีอะบางหมูบางตัวคุกดินมานะ
เออ
เออ
โอ้ยเริ่มเอื้อ
เอาดิตัวอะไรเกิดเกิดมาเลย
โอ้ย กลับบ้านเผาของก่อน
เองรู้ไหมเรายังอยู่บนเขาอยู่เลย
รู้ไหมเรากำลังเดินกลับบ้านโอ้ย นี่เจอแล้วที่ต่อดิน แกะในที่สุดก็เกิด แล้วแม่งก็มืดพอดี
เราบ้านอยู่ไหนวะเนี่ย
เอ็งเดินกลับดิ ชิบชิบ กำ8 อันทานอันนึงเอา โอ้ยเร็วๆ
อุ้ยแกะเพียงได้ขนแกะไปกี่อันอะ
6 อันพอดีครับเตียงได้
เราบ้านล่ะครับ
บ้าน เอากับบ้านล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย3 รอดเราไม่อยากให้เหลือ 0.5 เออขึ้นมาหน่อยครับ โอ้ดีขึ้นฮะ โอ้ผมวิ่งเริ่มเกิดแล้ว
เอาลงมาตั้งเตาเลยตรงนี้
โอ้ creeper โอเคเนี่ยแหละเอาไงก็เป็นกันละ โอ้ยไประวัง นี่ซอมบี้ไฟชุดด้วยโหดมากโอ้ยตีแรงเหลือเกินเอ้ย
เฮ้ย
บ้าน
ซอมบี้มี TNT อยู่ข้างบนด้วยดูดิ เห็นปะ
ตัวไหนวะเอ้ย
มันมี TNT อยู่ตรง
อุ้ย เออ เปรม
ฮะ
ไกลเลยงานนี้ ไม่ไกลหรอก
เกิดที่ไหนกัน
สวัสดี creeper เว้ย โอ้แม่มุมแม่งไฟ
ผ่านแล้วดับพัง
ของเรา ไม่นะ ดาบอยู่ไหน มา ไม่น่ากินอาหารเลยน่าจะตายตั้งแต่แรกโอ้โหบ้าน แต่ยังแม่งวางไว้ตรงนี้แหละ โอ้โหขวานเครื่องมืออุปกรณ์เราหายหมดเลย ใช่ป่าวะ ดูดีก่อน
พี่มานอนเร็วพี่
เออใช่ ไปนอนกันก่อน ตีไหน
เอ้ยยังสามารถเอาไปต่อกันได้ใช่
ได้ก็กลับมากันต่อครับ ก็เผลอกดหยุดถ่าย ต่อจากเมื่อกี้มาสร้างบ้านต่อ
ตัดไม้ก่อนเอ้ยดูตรง creeper ดิมันมี TNT อยู่บนบางตัว
ใช่ใช่ เรามี
ชิบหายแล้วพัง
ปัง
เรียบร้อย
รู้สึกว่าจะไม่รอด
ตัวข้างหลังเองอ่ะมีอะไรอยู่โอ้โห
โอ้ย
spider ตัวแดงเต็มเลยอ่ะ
creeper ระเบิดเลยในน้ำไม่กลัวหรอก ซอมบี้ไปชุดฮาโลวีนทำไมเนี่ย
ใส่ชุดอาหาร
ไอ้ creeper ไม่เป็นไรครับอยู่ในน้ำ ก็มีไฟทำไมเราไม่ปักไฟวะ หิวอีกแล้ว
เอาพี่
ปักไว้ในบ้านเออ
หิวอ่ะ เรามีอาหารให้
ขอบคุณ สว่างนอนเลยไหม อยู่บ้านค่อยฟัง นอน เอ้ยไม่กดนอนไม่ได้วะเอาได้แหละ ก็
เดี๋ยวฝนตกมา
มาแล้ว ไม่รู้สิ
ไปออกไปหา
ได้ เบมมายืนตรงนี้มายืนนี้เบม
เองทำเตาอีกอันดีๆทำเตาอีกอัน
ไปหนึ่ง เบม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับเอาชีวิตรอดในคืนแรก
เองดูอาหารในเตา
ก็เจอกันคลิปหน้าครับ part 2สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายเปม
บ๊ายบายทีนี้ของเองป่ะพี่
โอเค ไหน
เนี่ยขวาน
ในขวานแล้ววะ โอเคก็
ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นอะ
เนี่ยขวานเนี่ย
โอเคก็บ๊ายบายครับ